พวกเราบังเอิญมาเจอที่นี่ ถ้าพวกเราทำให้ท่านไม่พอใจ โปรดยกโทษให้พวกเราด้วย
บังเอิญเหรอ ถ้าพวกเจ้าไม่ทดสอบกำแพงดาบของข้าเมื่อครู่ ข้าคิดว่าพวกเจ้าคงโจมตีข้าไปแล้ว แล้วนี่คือสิ่งที่พวกเจ้าเรียกว่าอุบัติเหตุเหรอ
บางครั้งการแกล้งทำเป็นไม่รู้จะดีกับทุกคน
ตอนนี้ข้าชัดเจนมากแล้ว ไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับมัน สำนักของเราได้เข้าควบคุมเทือกเขาแห่งนี้ทั้งหมดแล้ว ใครก็ตามที่กล้าขัดขืนจะพบกับจุดจบของมัน ถ้ามันไม่รู้จักที่ทางของตัวเอง เราจะกลืนกินแก่นโลหิตของมัน สำนักภัยพิบัติสวรรค์
ถูกต้อง เราคือสำนักภัยพิบัติสวรรค์
สมาชิกของสำนักภัยพิบัติสวรรค์ ข้าเคยเจอพวกเขามาก่อน เพิ่มอีกไม่กี่คนก็ไม่ต่างกัน
พลังดาบนี่มันน่ากลัวจริงๆ
เจ้ากล้าดียังไง สังหาร นี่คือเจตจำนงแห่งดาบ พลังแห่งเจตจำนง เพื่อรับรู้แก่นแท้ของดาบและเข้าใจเจตจำนงของมัน ในอดีต ข้าได้สัมผัสกับเจตจำนงของดาบโดยไม่รู้ตัว และจากการไตร่ตรองและเข้าใจ ข้าได้รับพลังแห่งเจตจำนงของดาบในระดับหนึ่ง ตอนนี้ หลังจากที่ได้เห็นดาบเดียวดายท่ามกลางโลกอันกว้างใหญ่ ความเข้าใจในดาบของข้าก็ก้าวหน้าไปอีกขั้นโดยไม่รู้ตัว ในตอนนี้ ข้าได้บรรลุเจตจำนงแห่งดาบสามระดับแล้ว เพียงแค่คิด พลังดาบก็คำราม และลำแสงดาบนับไม่ถ้วนสามารถปลิดชีพได้ แม้ว่าข้าจะไม่ใช้ดาบเมื่อเร็วๆนี้ และแก่นแท้ที่แท้จริงของข้าถูกผนึกโดยปู่ของเสี่ยวหยา เสี่ยวหวูเทียน แต่สภาพจิตใจของข้าก็ก้าวหน้าอย่างมากจากการเฝ้าสังเกตธรรมชาติ ตอนนี้ เมื่อรวมกับเจตจำนงแห่งดาบจากวัด การบ่มเพาะของข้าก็พุ่งทะยานขึ้นสำนักภัยพิบัติสวรรค์วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ